เอ้าเป็นอะไรล่ะนี่ โอ้ ไปชนอะไรมาเนาะนี่ โอ้ ยับเลยครับแบบนี้ยับเลย นี่ก็รถล่อครับรถน้องนุ่นนะครับ เดี๋ยวเรามาดูว่า สอบถามช่างนุกดูว่าไปโดนอะไรมา น่าจะโดนต้นไม้นะผมว่าเนี่ย เต็มแล้วครับ ไปเดี๋ยวเราไปดูกัน โอ้อันนี้เป็นเทอร์โบคู่ นี่ดู วางระบบมาสวยจัด ไปเดี๋ยวเราไปดูกัน ดูครับนี่ โอ้ ก็จะพับอุ้มแล้วนะครับ เดินข้าวเสร็จเรียบร้อยครับผม นี่ครับ เสียทรงเลย บันไดก็หายครับ จะเดินไปบ่ เดินไปบ่อ๋อ พับท่อมา ไป นี่ครับปกติจะมีบันไดนะเนี่ย บันไดครอบ โอ้ เสียดายครับต้องแต่ช่างนกก็บอกว่าไม่มีปัญหาครับเดี๋ยวเอาใหม่เอาสวยกว่าเดิมก็ได้ครับว่างั้น บิดเบี้ยวหมดเลย ก็จะเดินไปฝั่งทางโน้นมั้งครับ ไปผมจะลงแล้ว ดู บุบเลย โอ้โห นี่ก็เป็นเทรลเลอร์ครับ ไปเดี๋ยวตามไปดูครับ ส่วนรถย้ายนี่แกก็ทำเองนะเป็นรถขนวัวนะ แกถอดกระบะข้างออกแล้วแกก็เสริมบันไดเข้านะครับ ผลิตเองโดยช่างนกครับผม ไอเดียช่างนกนี่ดีมากเลยนี่ ความคิดสร้างสรรค์มากครับ รถทุกคันผ่านมือช่างนกหมดทุกคันครับ ต่อเองทำเองหมดทุกอย่างนะครับ ไปแล้วครับลงไหนเนาะนี่เนาะ อี เหมือนเต่าเลยเนี่ย <laughs> เหมือนนินจาเต่าเลย โอ้เดินไกลเลยนี่ ถนนนี้เป็นของข้า <laughs> หยับจะนับ <laughs> โอ้ ลืมมองดูครับมาทีแรกลืมมองดูโอ้โห เสียทรงไปเลยครับด้านข้างฝั่งขวามือนะครับ บันไดหายไปเลย ช่างนกบอกว่าไปเกี่ยวต้นไม้ว่างั้นต้นไม้เยอะจัดแคบเกิน ไปเดี๋ยวเราไปลงตอนเราไปดูตอนลงนากันครับ โอ้เดินไกลมากเลยเนี่ย ยังไม่ถึงอีก โอ้ อยากจะนับ โอ้นู่น อีกประมาณ200 เมตรครับ โอ้ โอ้เจ้า หลุมเยอะจัดครับ โอ้ น่ะดูครับนี่ เสียทรงไปเยอะจัดเลยเนี่ย มาแล้วครับ มาแล้ว โอ้เสียทรงเลย บี้ไปเยอะเติบ เข้าใจไหมคำว่าเยอะเติบ ถ้าเป็นภาษาไทยนะครับก็บี้ไปเยอะพอสมควรนะครับ สำหรับคลิปนี้ก็ขอจบไว้เพียงเท่านี้แล้วกันนะครับ สำหรับคลิปนี้บ๊ายบายครับผม